ค่ะค่ะพี่นิวพูดถึงวันนี้เลยค่ะงาน
ครับผม ครับ
เป็นไงภาพรวมมัน success
เป็นไงบ้างคะ
ครับ
แล้วมันแบบเราเป็นยังไงบ้าง
ประทับใจยังไงบ้างเออ
จริงๆจริงๆไม่คิดว่ามันจะแบบคนจะมาเยอะขนาดนี้เพราะเราตั้งเป้าไว้แบบด้ายแดงสักพันห้าก็กำลังดีอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็ทะลุสองพันก็รู้สึกแบบ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่แบบ ให้การตอบรับด้ายแดงแล้วก็ด้วยความที่ห่างหายกันไปนานเนาะเพราะว่าจริงๆเราจบตั้งแต่ต้นปีกว่าจะได้จัดติดโควิดกว่าจะมาถึงตรงนี้ก็แบบรู้สึกดีใจครับที่แบบ ยังยังยังทุกคนยังให้การตอบรับด้ายแดงอย่างดีอยู่ทุกคนนะครับ
อย่างตัวเราที่เห็นภาพในวันนี้มันมันรู้สึกเต็ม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 ตื้นไหมเออ
ตื่นเต้นครับเมื่อกี้ตอนที่เด็กๆพูดขอบคุณกันก็กลั้นน้ำตาอยู่ข้างหลังก็แบบเออแบบผ่านอะไรกันมาเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยครับอืม
เหมือนงานเราเป็นงานที่ทำให้เด็กๆหลายๆคนมีโอกาสได้เดินมาถึงวันนี้เรารู้สึกยังไงบ้างที่เขาบอกเออ
จริงๆดีใจครับทุกครั้งเลยเราแบบนอกจากเด็กๆที่แบบ มีพื้นที่มากขึ้นของตัวเองนะครับมีคนรู้จักมากขึ้นมีงานมากขึ้นมีคนรักมากขึ้นแล้วก็ยังมีอย่างตัวนิยายเองก็แบบ อย่างของด้ายแดงอย่างเงี้ยก็ได้ไปตีพิมพ์แบบหลายประเทศมากรู้สึกดีใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่ที่ช่วยผลักดันพวกเขาเหล่านี้ได้ครับ
แล้วมีโอกาสจะแบบไปแสดงในที่ประเทศต่างๆ
ก็ยังมีอยู่ครับเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้มันมีเซ็นสัญญาเรื่อง fan meeting ต่างประเทศไว้หมดแล้วแหละเหลือแค่รอประเทศเปิดก็แบบ ก็ไปกันตามปกติครับ
มี
มีที่ไหนบ้างคะพี่นิวที่ที่ plan ไว้
จริงๆมี ญี่ปุ่นครับมีเกาหลีมีพวกฟิลิปปินส์อินโดอะไรพวกนี้ครับอืม
จากเรา feedback แบบไหนที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกแบบเออ happy จังเลย
อะไรนะครับ
วันเนี้ย feedback แบบไหนที่เราเห็นแล้วมัน happy มาก
จริงๆ feedback ที่ทุกคน joy ด้วยกันหมดเสียงคนดูกรี๊ดคนดูตบมือคนดูแบบเชียร์น้องๆอะไรเงี้ยทุกครั้งที่เราเห็นภาพพวกเนี้ยไม่ว่าจะกี่งานกี่งานก็แบบความรู้สึกเหมือนกันแบบมันอิ่มใจอะไรเงี้ยครับ
อยากให้พูดถึงพัฒนาการของน้องๆแต่ละคนในสายตาของเราบ้าง
เด็กๆแต่ละคนผมพัฒนาเยอะมากครับผมก็แบบอย่างอย่างตัวซัมมี่เองเงี้ยจากเมื่อก่อนคือแบบ จะไปทางสายตลกอย่างเดียวน้องก็พัฒนาขึ้นแบบเล่นสายร้องไห้ได้และสายดราม่าได้อย่างเอิร์ธเองก็แบบเริ่มน้ำตาสั่งได้และอย่างฟลุกเองก็แบบมีจังหวะที่คมขึ้นอย่างพี่โอมมีแบบวิธีการเล่นที่แบบ มีเสน่ห์มากขึ้นบุญเปรม ก้าวอ่าป๊อตตันอะไรเงี้ยมิกพายอาร์ทุกคนก็แบบพัฒนาทั้งเรื่องการการแสดงแล้วก็รวมถึงเรื่องการเต้นการร้องด้วยครับ
จากการตอบรับที่ดีในครั้งนี้มันทำให้เรากดดันไหมในเชือกป่านเรื่องต่อๆไป
กดดันครับ กดงานมากขึ้นทุกงานเพราะเหมือนแบบ เหมือนคนเขาบอกว่าขึ้นไปแล้วมันลงไม่ได้มันก็ต้องแบบใหญ่แล้วก็ต้องใหญ่ขึ้นอีกอะไรเงี้ยถ้าเล็กลงมันก็แบบเอ๊ะทำไม drop นะอะไรเงี้ยก็พยายามแต่ก็พยายามไม่กดดันขนาดนั้นพยายามหาลูกเล่นใหม่ๆหาอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยมาใช้ในงานมากขึ้นครับ
ไอตอนนี้อัปเดตเชือกป่านไปถึงไหนแล้วคะเชือกป่าน
ตอนนี้เชือกป่านอยู่ในขั้นตอนการเขียนบทครับตอนนี้ก็แบบรอรอทางพี่แกะเขียนบทว่าแบบเสร็จเมื่อไหร่แล้วก็พร้อมเปิดกล้องเมื่อนั้นเลยอืม
อีกเรื่องหนึ่งคือ
กลรักรุ่นพี่ก็เหมือนกันครับกลรักพี่ยัง ยังไม่มีบทเลยเหมือนกันก็อยู่ในขั้นตอนการเขียนบทด้วยแต่เพียงแต่ว่าวันนั้นที่มีตัว teaser ออกมาเนาะเพราะว่ามันเป็นงานเปิดตัวของของฝั่งฝั่ง Rookie Thailand ก็ต้องมีงานของปีหน้าที่เห็นว่าจะมีงานอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับพอมา ก็เลยต้องต้องทำ teaser เพื่อปล่อยไปในงานนั้นก่อนอืม
ในมุมมองของผู้กำกับนิวเห็นว่าตลาด boy love แบบมันเติบโตขึ้นยังไงแล้วมันเป็นเป็นไปในทางที่ดียังไงบ้าง
เอ่อนิวว่าทิศทางตอนนี้มันมันเพิ่มมากขึ้นแหละ แล้วก็มีแบบหลาย ๆ เจ้าที่ หลาย ๆ ผู้ผลิตเนาะที่ประกาศออกมาจะทำจะทำอะไรเงี้ย แต่ก็มีก็มีหลาย ๆ ค่ายที่แบบไม่ได้ไม่ได้มีออกมาด้วยเหมือนกัน แต่ว่าทุกคนล้วนแต่รู้สึกว่า Boy Love เป็นอะไรที่ทำแล้วเม็ดเงินสูงกับการลงทุนเพื่อนักแสดงอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าบางบางครั้งก็แบบจะลืมว่าแบบคุณภาพก็สำคัญนะอะไรเงี้ย อืม
อย่างเอาจริงๆพูดตรงๆว่าน้องๆผู้หญิงหลายๆคนก็แบบรู้สึกว่าแบบเออเขาโดนผลักดันน้อยนะเพราะว่าตลาด boy love มีแต่ผู้ชายเราเรามองยังไง
อย่างนิวอย่างนิวเองนิวมองว่า ก็จะมีโปรเจกต์เร็วๆนี้ที่จะมีผู้หญิง เหมือนกันเพราะรู้สึกว่า พอตลาด boy love คนมันลงมาเยอะใช่ไหมครับ เราก็พยายามหาอะไรใหม่ๆ เพิ่มขึ้นโอเค boy love เราทำอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราต้องหาอะไรใหม่ๆ เพื่อเสิร์ฟคนดูที่รู้สึกว่ามันไม่ซ้ำในช่วงนี้ด้วยเหมือนกันอืม
สุดท้ายฝากผลงานแล้วก็อะไรต่างๆ
ครับก็อยากฝากสตูดิโอวาบิซาบิไว้ด้วยนะครับเร็วนี้ก็จะมีทั้งรายการ on YouTube มีซีรีส์ของปีหน้าอีกอีกเยอะเหมือนกันครับ ทั้งผลิตเองทั้งรับจ้างผลิตให้ค่ายต่างๆเนี่ยก็ ฝากติดตามด้วยครับ ที่สำคัญฝากติดตามน้องๆทุกคนนะครับในด้ายแดงด้วยครับ ก็อยากให้ช่วยกันสนับสนุนน้องๆเนาะให้แบบ ไปได้ไกลกว่านี้ในเส้นทางที่ที่เขาชอบที่เขารักกันอะไรเงี้ยครับขอบคุณมากๆครับผม